สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูปอน ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยนม คุณครูปอนมีนิทานสนุกๆเกี่ยวกับนมมาฝากเด็กๆด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง นมจืดอร่อยจัง เรื่องโดย ผุสดี จันบาง ภาพโดย สุนี ตันประสาท หนูชื่อนโม อายุสี่ขวบ เป็นเด็กฉลาดมั้ง ร่าเริง ชอบดื่มนมจืด วันนี้พ่อกับแม่พานโมมาเที่ยวที่ฟาร์มโคนมไทยจอมพลัง ตอนแรกพี่คาวบอยใส่เสื้อแดงแจ๋ พาเข้าไปในห้องดูวิดีโอ ชีวิตของคาวบอยเมืองไทย ไปดูการรีดนมจากแม่โคใจดี บางตัวก็ใช้เครื่องรีดนม บางตัวก็ใช้มือรีด แต่ที่นโมชอบที่สุดก็คือ ได้ป้อนนมขวดโตให้ลูกโคตัวลาย น่ารักด้วยมือของนโมเอง แล้วไปดูขั้นตอนการทำนมโคไทยจอมพลัง ที่เอาน้ำนมมาจากแม่โคใจดี พี่คาวบอยเอานมมาให้นักท่องเที่ยวชิม มีให้เลือกหลายรส รสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลต รสกล้วยหอม รสหวาน รสจืด
นโมเลือกดื่มนมรสจืด และเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้า ตัวโตสูง ก็เลือกดื่มนมรสจืดเหมือนกัน นโมจำได้ว่าเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน นโมดื่มนมหมดกล่อง แล้วหันไปบอกแม่ว่า
แม่คะ นมจืดอร่อยจัง จากนั้นก็นั่งรถพ่วงเข้าไปชมทุ่งหญ้า เขียวชอุ่ม สวยงาม อากาศเย็นสบาย มีฝูงโคนมกำลังกินหญ้าอยู่หลายตัว นโมได้นั่งใกล้กับเด็กใส่เสื้อสีฟ้า ตัวโตสูงคนนั้น นโมยิ้มให้ แล้วพูดว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อนโม ชอบดื่มนมรสจืด พี่ชื่ออะไรหรือคะ พี่ชื่อสาธุ ชอบดื่มนมรสจืดเหมือนกัน พี่คาวบอยบอกว่า อาหารของโคนมที่นี่ นอกจากจะกินหญ้าสด กินหญ้าแห้ง ยังกินหญ้าหมักที่เสริมวิตามินอีกด้วย รถพ่วงพาพวกเรามาหยุดที่ฟาร์มม้าแคระ มีม้าแคระไว้บริการเด็กๆ พี่สาธุขี่ม้าแคระ นโมก็ขี่บ้าง แต่นโมไม่อยากให้พี่คาวบอยจูงม้าเดิน นโมอยากให้ม้าวิ่ง ไม่ต้องมีคนจูงเหมือนในหนัง พี่คาวบอยบอกว่า นโมยังตัวเล็ก ขาสั้นอยู่ กลัวจะตกม้า เอาไว้ให้ตัวโตสูงอีกหน่อยก่อน พี่คาวบอยพาไปเที่ยวอีกหลายที่จนเย็น วันนี้นะโมสนุกมาก
พ่อซื้อนมโคไทยจอมพลังรสจืด
กลับมาให้นะโมกินที่บ้านด้วย ระหว่างทางกลับบ้าน นะโมบอกพ่อว่า นะโมอยากตัวสูง เพราะพี่คาวบอยบอกว่า ถ้านะโมตัวสูงอีกหน่อย แล้วไปหัดขี่ม้า ก็จะขี่ม้าแบบไม่ต้องมีคนจูงได้ พ่อบอกว่า
ถ้านะโมอยากตัวสูง นะโมต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ หมั่นออกกำลังกาย ที่สำคัญต้องดื่มนมทุกวัน การดื่มนมจะช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายเจริญเติบโตและแข็งแรง
ตอนค่ำ นะโมขอนมแม่อีกหนึ่งกล่อง นะโมดื่มนมหมด แล้วบอกว่า แม่คะ นมจืดอร่อยจัง นะโมแปรงฟันก่อนนอนเสร็จแล้ว แม่ก็พาเข้านอน แม่พูดว่า เราควรเลือกดื่มนมรสจืด เพราะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ฟันก็จะไม่ผุและคุ้มค่ากว่า ฝันดีนะจ๊ะลูกรัก และนิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ดูนิทานกันไปแล้ว เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าน้องนโมได้นมจากที่ไหนมาดื่มนะ ติ๊กตักติ๊กตัก ใช่แล้วค่ะ น้องนโมนะคะ ได้นมมาจากแม่วัวนั่นเอง และนอกจากแม่วัวนะคะ ยังมีนมจากที่อื่นๆอีกมากมายเลย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ นมมีประโยชน์มากมาย ช่วยเสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรง ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับนม ซึ่งนมที่คุณครูนำมาวันนี้มีด้วยกันเจ็ดอย่างค่ะ อย่างที่หนึ่งคือนมของแม่เรานั่นเอง นมจากเต้าที่เด็กๆได้รับประทานตอนที่เด็กๆยังตัวเล็กๆอยู่ หรือที่เรียกว่าเบบี อย่างที่สอง นมวัวได้มาจากแม่วัว อย่างที่สาม นมแพะได้มาจากแม่แพะ อย่างที่สี่ นมอัลมอนด์ ห้า นมถั่วเหลือง หก นมมะพร้าว หรือที่เรียกกันว่ากะทิ เจ็ด น้ำนมข้าว เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่านมไม่ได้มาจากแค่แม่วัวเท่านั้น แต่นมยังมาจากแม่ของเรา มาจากแม่แพะ มาจากนมอัลมอนด์ มาจากนมถั่วเหลือง มาจากนมมะพร้าว มาจากน้ำนมข้าว และน้ำนมอื่นๆอีกมากมาย สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูปอนอยากจะฝากถึงเด็กๆว่า ให้เด็กๆรับประทานนมเยอะๆนะคะ เพื่อที่ร่างกายของเราจะได้แข็งแรง และคุณครูปอนอยากจะให้เด็กๆทุกคน ดื่มนมที่ตัวเองชอบ แล้วส่งรูปมาอวดเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย